สวัสดีครับผม วันนี้ก็อยู่กันกับ map Anime Guardians กันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เป็น UPDate 17 เนาะซึ่งผมจะมาสรุปให้ฟังกัน เริ่มต้นนะครับ อัปเดตนี้เนาะมีตัวมาใหม่ทั้งหมด 11 ตัวนะครับ ส่วนวิธีหาเดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ เรามาเริ่มกันที่5ผู้เฒ่าก่อนเลย ให้ทุกคนมานี่ตรงนี้ครับฮาโลวีนเนาะมาที่ shop ครับ นี่เลื่อนลงมานิดนึงทุกคนจะเจอนี่โกโลเซแคปซูล นี่นะครับ จะมีโอกาสสุ่มได้เนาะเป็นทางด้านของ5ผู้เฒ่านะครับ มีทั้งหมด 5 ตัว ตัวละ 0.1% เนาะใครอยากได้ก็มาสุ่มหานะครับ ซื้อสุ่มเนาะในราคา 2,000 นะครับ ต่อ 1 ฟองเนาะ โดยที่ ค่าเงินตรงนี้หายังไง 1 ครับ กดตรงฮาโลวีนนี้นี่ ก็คือกดสร้างแล้วก็เล่นได้เลยเนาะซึ่งอันนี้เนี่ยจะเป็นเหมือน ของทางด้าน summer เนาะที่ทุกคนอ่ะจะไป Infinite Mode นั่นเอง ซึ่งของรางวัลอ่ะจะ cap อยู่ที่ 500 wave นะครับ ใครถึง 500 wave ก็ปล่อยบ้านแตกได้เลยเนาะ โอเคนะ ต่อมาคือ EGGHEAD ตรงนี้นะครับ นี่ จะมีตัวละครต่อทั้งหมด 2 ตัว นั่นคือหูเต๋าแล้วก็เดนนั่นเอง นี่ก็จะเป็นตัวละครที่ 6 ที่ 7 เนาะของอัปเดตนี้นะครับ ซึ่งก็จะมีการ drop ค่าเงินตรงนี้เหมือนกันเนาะ และมีโอกาสได้เป็นทางด้านของพวก artifact ใหม่นะครับ หรือถ้าคุณไม่อยากให้มัน drop เอง คุณก็มาแลกได้เนาะ ตามนี้เลยนะครับ มีครบ 5 อันเลย ตามนี้เลยนะ แล้วก็ความพิเศษของด่านนี้นะครับ ทุกๆครั้งที่คนกด next เนี่ย หรือคือเป็นการเหมือนไปด่านต่อไปเนี่ย คือในด่านเนี้ยมันจะมีเป็น act ของมันนะครับ ก็คือห้อง 1 ห้อง 2 นั่นเอง ซึ่งถ้าคุณยิ่งเล่นไปไกลๆเนี่ย มันจะเพิ่มโอกาส rate drop เข้าไปเนาะ ก็ห้องแรกนะครับ บวก 100% ห้อง 2 ก็ 200 ก็บวกไปเรื่อยๆเนาะ บวกทีละ100ไปเรื่อยๆนะครับ ยิ่งเล่นอยู่ในห้องนั้นนานก็ยิ่งบวกเยอะนะครับ สำหรับสาย AFK ก็คงจะสบายแหละครับ ตามนี้เลยเนาะ และวิธีสุดท้ายนะครับ นั่นคือการสุ่มนั่นเอง นี่ summon เนาะให้ทุกคนวิ่งมาเลยนะครับ มาที่เอสคานอเหมือนเดิม จะเห็นได้ว่าตู้ summer หายไปแล้วนะ ตอนนี้มีฮาโลวีนมาแทน และนี่ครับ 3 ตัวละครใหม่เนาะ ส่วนความสามารถเดี๋ยวผมจะพูดอีกทีนะครับ แล้วก็จะมีตัวรับอีกตัวหนึ่งนั่นก็คือ ทางด้านของ พระเอกเรื่องโอเรโนเซรานั่นเองเนาะไอยมทูตแห่งโลกมืดเนี่ย ผมก็ลืมชื่อพระเอกไปละ เป็นตัวระดับอันนี้เนาะ น่าจะเฮเว่นนะครับ นี่ การันตีเท่ากันเลยนะครับ กับมากิมะเนาะ สุ่มทีละ 500 นะครับ ใครอยากได้ก็มาหาสุ่มนะจัดกันได้นะ โอเค ต่อมาเรามาดูที่ความสามารถของพวก ตัวฮับไอ้ pumpkin พวกนี้กันเลยดีกว่า เริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับ Mini Lantern เนาะ ตัวนี้นะครับ จะ ด้วยความที่ว่าไอตัว Lantern เนี้ยมันมีเหมือนกัน 3 ตัวเนาะ passive แรกเลยจะเหมือนกันหมดนะครับ นั่นคือการตันเนาะการ damage ก็คือไม่โดนเป็นอมตะนั่นเองเนาะสำหรับตัวละครนี้ ทุกคนจะเห็นได้ว่า stat เนี่ยทุกอย่างจะเป็นศูนย์หมดเลยนะครับ เพราะตัวนี้มันไม่ใช่ตัวไว้ตีเนาะ มันคือตัวไว้ buff ในด่านฮาโลวีนนะครับ ซึ่งตัวละครของ Mini Lantern เนี่ยความสามารถที่ 2 ก็คือ จะทำการ buff เพิ่ม rate drop ของไอเทมหรือ material นะครับ ตลอดทุกด่านเลยเนาะ เนี่ย across all stage นะครับ บวก 2%ต่อการวางตัวเนาะ ซึ่งตัวละครนี้เนี่ย แล้วก็ไอตัวพวก lantern อีก 2 ตัวเนี่ย สามารถวางทั้งหมด 10 ตัวเลยนะครับ แล้วก็ถ้าคุณใส่ artifact ที่เพิ่มจำนวนวางก็จะเป็น 11 ตัวนั่นเองเนาะ ซึ่งดีมากๆนะครับในการช่วยฟาร์มเนาะ หาของเนี่ย ถ้า 11 ตัว แปลว่าโอกาส drop ที่วันนี้ boost มาก็จะเป็น 22%นั่นเอง ต่อมาจะเป็นหน้าของ Pumpkin Overlord เนาะ passive แรกเหมือนกันเลยนะครับ passive 2 ก็คือ จะเพิ่มโอกาส drop ของหูเต๋าแล้วก็เดทเนาะในด่าน EGGHEAD นะครับ 2%สูงสุดก็คือ 22%เนาะ แล้วก็ถ้าเลื่อนลงมา เดี๋ยวผมมีตัวหนึ่งอยู่ไหนเอ่ย ขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะครับผม นี่นี่ Mini Carver นี่ตัวนี้นะครับ ตัวละครนี้เนาะ จะทำการเพิ่ม Unit Drop Chance นะครับ ในระหว่างด่านทุกด่านเลยนะ นี่ สามตัวละครนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วนตัวละครที่เหลือผมยังไม่ได้หามาเนาะ เพราะผมหาแป๊บเดียวนะครับ โอเคนะ ส่วนโค้ดเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้กลางหน้าจอนะครับ เดี๋ยวผมแปะไว้เลย ตามนี้นะครับ ใครดูไม่ทันก็กดหยุดไว้ก่อนได้เนาะ โอเค อัปเดตนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ มี 2 ด่านเนาะ ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรที่ผมขาดตกบกพร่องไป ก็เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปเพิ่มอีกทีนะ สามารถเป็นดูเป็น short ได้นะครับ โอเคสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายครับผม แล้วเจอกันนะ